สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ฟาร์มงัวบัวงามโคขุนค่ะ เป็นฟาร์มที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เป็นฟาร์มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่อำเภออ่าพนมไพรเนาะค่ะเนาะอ่าสวัสดีคุณหมอสกอนค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอชนค่ะ
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอนี่ คุณหมอนี่เกี่ยวกับสัตว์กับพวกงัวนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับสัตวบาลครับผม
อ๋อ
สัตวบาลนี่แหละครับ
ค่ะ
เป็นเป็นไอ้หมอรักษางัวรักษากล้วยนี่แหละครับ รักษาสัตว์
รักษาสัตว์ทุกอย่างแหละเนาะค่ะ
ครับก็เป็นสัตว์ใหญ่นี่แหละครับส่วนมากก็เป็นงัวครับ
สัตว์ สัตว์ใหญ่ส่วนมากก็เป็นงัวอยู่ในฟาร์มของเฮานี่แหละค่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
อ่า ฟาร์มงัวของเฮานี่มีประมาณจักโตคะ
ประมาณสามร้อยครับผมประมาณสามร้อยตัวครับ
โอ้โหฟาร์มใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ครับผม
อ่า คุณหมอผ้าผ้าผ้ายางเบิ่งงัวเนี่ยค่ะ
ครับผม ของเฮาก็สิมีเป็นงัวแม่พันธุ์ครับ
วัวแม่พันธุ์
ครับพวกนี้เป็นแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ผลิตลูกโคนี่ก็มีลูกงัวนี่ละครับพวกนี้ละ
อือฮึ อ่า นี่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 เป็นแม่เป็นลูกมันแม่นบ่ค่ะที่อยู่คู่คู่กันนี่เป็นแม่ลูกกัน
ครับผม ครับ
คันขายออกนี่ประมาณ
จะราคาอยู่นี่ยานมเริ่มที่สี่หมื่นห้าครับยานมหกเดือน แต่ว่าขายก็สิอายุประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีขึ้นไป
สำหรับตัวลูกมันใช่ไหมสี่หมื่นห้า
ใช่ครับสำหรับตัวลูกตัวแม่ก็ไม่ได้ตั้งราคาไว้เพราะปกติก็จะขายลูกพันธุ์
ค่ะ
คือคือรุ่นน้อยนี่ละรุ่นตัวแม่เขาก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ว่ารุ่นลูกนี่ก็เริ่มอยู่ประมาณสี่หมื่นห้า
อืมเฉพาะลูกนะคะ
ก็แล้วแต่ตัว
เฉพาะลูกนะคะสี่หมื่นห้าค่ะ
ครับ ยานมครับ
หย่านมแล้วนะคะ
พวกนี้ก็ที่เป็นพันธุ์ชาโลเล่ครับ
เนี่ย อะไรนะพันธุ์อะไรนะคะ
ส่วนมากจะเป็น ชื่อพันธุ์ชาโลเล่ครับ
ชาโลเล่ด
ครับเป็นพันธุ์ครับ
ิ ฉันก็ไม่ถนัด ค่ะ ให้คุณหมอแนะนำค่ะ
เป็นพันธุ์ที่ต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศสครับผม
ต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศส
ครับก็เป็นพันธุ์กลุ่มเดียวกันที่พลยังคำหนองสูงพวกนี้แหละที่เขาเลี้ยงวัวขุนครับก็เป็นพันธุ์ที่มาจากสายยุโรป
ค่ะ ค่ะ โอ้มาจาก
ครับก็จะให้โครงสร้างใหญ่เนื้อแน่นเนื้อ
ค่ะ
นุ่มครับพวกนี้
อืม นี่มีมีมีทั้งสองฝากฝั่งเลยนะคะ ไปไปโน่นค่ะ ไปโน่นข้ามไม่ได้ใช่ไหมคุณหมอ ข้ามไม่ได้เราไปไปทางนี้แล้วค่ะ
ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
โน่นไปถึงโน่นเลยนะคะ ไปถึงโน่นเลยนะคะ ค่ะ คุณหมอเดินแนะนำค่ะแล้วอีกฝั่ง แล้วมีอีกฝั่งค่ะ
พวกนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ประมาณสามสิบสามสิบห้าตัวครับ
แม่พันธุ์ประมาณสามสิบห้าตัว
ครับที่เหลือก็จะเป็นวัวขุนครับ
ที่เหลือก็จะเป็นงัวงัวขุน
ครับ
งัวขุนนี่หมายถึงว่าเราเอาออกไป
วัวขุนก็คือวัวที่เราเอาเข้าระบบในการเลี้ยงนะครับ
เข้าระบบในการเลี้ยง
ครับก็คือเลี้ยงด้วยการขุนขุนก็คือการให้อาหารก็คือมีวัวมาให้อาหารเขาก็เรียกวัวขุน
การให้อาหาร เขาก็เรียกวัวขุน
ครับเพียงแต่การขุนก็มีหลายแบบ
แล้วแล้วก็ทีนี้เราก็ไป ส่งลง ลงเชือดด้วยไหมคะ
ครับ เราก็ขายลงเชือดครับขายไป ต่างประเทศด้วยขายในประเทศด้วยครับเชือดเองด้วยเพราะเรามีร้านขายเนื้อเรามีเขียงเนื้อมี butcher shop เป็นของตัวเองครับ
อ๋อ อ๋ อ อยู่ที่ไหนคะ
ครับก็อยู่ที่หมู่บ้านครับบ้านบัวงามนี่แหละครับ
อยู่ในหมู่บ้านบัวงามนี่แหละเนาะ
อยู่ในหมู่บ้านครับผมแล้วเราก็ส่ง
มีเขื่องเนื้อเอง
ก็ส่งตามร้านเนื้อต่างๆครับส่งตามเขียงเนื้อด้วย
อ๋อใครต้องการก็มา
ครับ
มาสั่งแล้วเราก็ส่งส่งตาม
ครับ
ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ เชิญทางนี้ค่ะคุณหมอ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นวัวขุนครับ
นี่ก็เป็นวัวขุน
ครับก็จะมีทั้ง ชาโลเล่เลือดผสมมีทั้งวากิวครับวากิวก็มีแองกัสก็มีครับผสมกัน
อืม
แต่โดยส่วนมาก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นชาโลเล่ลูกผสม
อืม
รุ่นประมาณนี้นี่คือรุ่นรุ่นนี้คือเพิ่งเข้าขุนได้ประมาณเดือนครึ่งรุ่นนี้
เดือนครึ่ง
ครับก็จะผอมอยู่เพิ่งเอาเข้าขุน
เพิ่งเอาเข้าขุน
ครับ
ยังไม่อ้วน แต่ก็ไม่ผอมนะคะ วัวที่นี่ไม่ผอมนะคะ
ครับ
บอกไว้ก่อนวัวที่นี่ไม่ผอม
ก็ขุนเราก็มีจุดประสงค์ให้มันอ้วนครับให้มันได้ให้มันได้คุณภาพเนื้อคุณภาพซากของตัววัว
ค่ะ ค่ะ นี่คือโรงเรือนที่สามนะคะ โรงเรือนที่สามค่ะ ค่ะ เชิญทางโน้นเลยค่ะ มีเยอะ เป็นฟาร์มใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ดิฉันก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละ
ส่วน
ที่มาเห็นเพราะเพราะว่าอะไรเมื่อวานนี้มา มาสั่งอ่ามูลวัวเนาะ จะไปใส่อินทผลัม
ส่วนการขุนเราก็
เพราะว่าฉันก็มาเอาที่นี่ นี่คือฟางเก็บไว้ให้
ครับก็มีวัตถุดิบครับมีอาหารหยาบพวกนี้อาหารหยาบก็คือฟาง
วัว คุณ อ๋อค่ะ
วัวก็คือวัวเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเขาก็ต้องมีอาหารหยาบอาหารข้น อาหารหยาบก็คือฟาง
ค่ะ ก็คือฟาง
ครับฟางกับหญ้าสองอย่างแต่วัวขุนเราก็ไม่ได้เน้นหญ้าเท่าไหร่เพราะว่าหญ้ามัน
ค่ะ ค่ะ
มันค่อนข้างหายากอ่าเราก็มีแปลงหญ้าอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ก็เน้นเฉพาะวัวแม่พันธุ์ครับส่วนวัวขุนก็ให้ฟางแล้วก็อาหารข้นเป็นหลักอาหารข้นก็เป็นอาหารจากบริษัทครับแล้วก็ผสมกากเบียร์ครับ
ค่ะ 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 อ๋อผสมกากเบียร์
ครับถ้าเป็นถุงขาวๆนี่คือกากเบียร์ครับกาก
ส่วนมากก็จะเป็นอาหารอะหัวอาหาร
ใช่ครับก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปครับไม่ใช่หัวอาหารเป็นอาหารที่พร้อมพร้อมให้กินเลย
ค่ะอาหารสำเร็จรูป พร้อมให้กินเลย
ใช่ครับก็คือเป็นเม็ดเป็นผงที่พร้อมให้กินติดสับเลยเราไม่ต้องมาผสมอีกนะ
ค่ะ ค่ะ เชิญเชิญเชิญทางโน้นค่ะ
แต่ว่าเราก็อาจจะเอามาผสม
เชิญไปเริ่มต้นแล้วก็เดินเลยค่ะ
กันได้ครับ
<laughs> คือ คืออยาก อยาก อยากให้เห็นว่า ฟาร์มของเขานี่ใหญ่แค่ไหน แล้วทำมากี่ปีแล้วคะคุณหมอ
ทำมาสิบหกปีแล้วครับ
โอ้โห ทำมาสิบหกปีแล้วนะคะ
ประมาณสิบหกปีครับ
ยังก็เพิ่งเคยเห็น ไปสุดๆเลย
ครับ
แล้วเดินใจกลางนี่ได้ไหม
ได้ครับผมก็เดิน อ้อมตรงนี้ก็ได้ครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น
นี่ค่ะ ในขณะนี้ฉันกำลังถ่ายทำในเวลาสี่โมงเย็นนะคะ ของวันวันที่สองเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
วันที่สอง อ่ามีนาค่ะวันที่สองมีนาถ่ายทำเวลาสี่โมงเย็นค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ขุนระยะที่สามที่สี่ครับ
ผลระยะที่สามที่สี่
ก็จะมีรุ่นเข้าใหม่นะครับส่วนคอกที่ว่างก็คือกลุ่มที่ขายออกไป
ค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ ดิฉันเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากสำหรับ โคขุน บัวงาม
บัวงามฟาร์มโคขุนครับ
บัวงามฟาร์มโคขุนค่ะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอีฉันบอกเน้นๆก็คือว่า อ่าลูกค้าต้องการ พันธุ์วัวที่ดีค่ะก็คือมาที่นี่เลยมีทั้งไทยและต่างประเทศ ส่วนมากจะเห็นไล่ๆมานี่บอกชื่อมานี่ก็มีแต่ต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ต่างประเทศนี่นำเข้าแบบไหนคะคุณหมอ
อ่าส่วนมากเขาก็ปรับปรุงพันธุ์มาหลายปีแล้วครับ ส่วนมากก็จะเป็นการนำน้ำเชื้อเข้ามา
อ๋อ อ๋อนำน้ำเชื้อเข้ามา
ครับน้ำเชื้อเข้ามาผสมกับวัวไทย
ค่ะ ผสมกับวัวไทย
อ่าครับก็จะได้วัวลูกผสมเลือดห้าสิบลูกครึ่งว่างั้นเถอะแล้วก็ผสม
อืม ค่ะ
อีกเอ่อเป็นเลือดที่สามเลือดที่สี่ก็ว่ากันไป
อ๋อค่ะ
แต่โดยส่วนมากพ่อพันธุ์ที่นี่ก็จะ อ่านำน้ำเชื้อเข้าครับเป็นทั้งน้ำเชื้อที่อยู่ใน
ค่ะ
เมืองไทยก็มีครับหลายๆฟาร์มที่เขาผลิตน้ำเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็น้ำเชื้อจากเมืองนอกกับน้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์
ค่ะ
แต่โดยส่วนมากวัวกลุ่มนี้เราก็ซื้อจากตลาดนัดโคกระบือแหละครับ
ค่ะไปซื้อตามที่ตลาดนัดโคกระบือ ดูวัวเป็นเนาะ ดูวัวเป็นไปที่ตลาดนัดเขาก็ได้ตาม เป้าหมายเพราะว่าเขาดู ดูโคเป็นดูวัวเป็นว่างั้นเถอะ ไอ้นี่เป็น คอกที่เท่าไหร่นะคะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เขียนชื่อไว้เนาะ
อ่าตรงนี้จะเป็นโรงเรือนที่ห้าครับกลุ่มที่ห้าครับของเราก็จะมีอยู่ประมาณห้าโรงเรือน
ค่ะค่ะ แล้วก็ แล้วก็ไปนี่อีกเลยค่ะนี่ไปนี่อีกเลยค่ะนี่ อย่าลืมนะคะว่าใหญ่แค่ไหนค่ะอยากให้รู้ว่า ใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่อำเภอพนมไพรนะคะตรงนี้เดินไม่ได้ค่อนข้างที่จะ ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะยังไม่เคยเห็น
ก็จะเป็นกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็จะเลี้ยงได้ประมาณสองเดือนสองเดือนครึ่งกลุ่มนี้
วัวเนี่ยนะ
ครับ
ตั้งแต่คลอดมาเหรอคะ
อ่าอายุขุนครับผม
อ๋ออายุขุน
อายุขุน
เพิ่งจะเริ่มมาเข้านำเข้ามาขุนว่างั้นเถอะ
ครับ ครับประมาณสองเดือนครึ่งกลุ่มนี้
ได้ประมาณสองเดือนครึ่งดูหน้าตาสิคะดูหน้าตา เออ ดูหน้าตา จ้าเอ๋ตัวเอง นี่ค่ะ นี่ เจ้านี้เขามองนะ นี่ นี่ค่ะ ใหญ่ที่สุดค่ะ ประมาณกี่ตัวนะคุณหมอ
อ่าสามร้อยบวกลบครับ
ค่ะ
สามร้อยบวกลบ
แล้วโน่น
บางช่วงก็อาจจะสามร้อยกว่าบางช่วงก็อาจจะสองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบครับช่วงนี้ก็จะประมาณสามร้อยตัว
ค่ะ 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 มานี่อีกค่ะ เดินนี่ขนาดนี้เดินนี่เก้านาทีสิบนาทีแล้วนะคะ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม
เพราะว่า
วัว
เป็นฟาร์มที่ใหญ่มาก
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มแม่สาวครับ
อ๋อ กลุ่มแม่สาว กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแม่สาวทั้งแม่สาวทั้งหนุ่ม มีทั้งหนุ่มทั้งสาว
ครับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มลูกคอกที่เกิดที่นี่
ลูกคอกที่เกิดที่นี่
ครับ
มันขนเหมือนแกะเลยค่ะคุณหมอ นี่ค่ะ ทำไมมันขนเหมือนแกะเลย <laughs> เนาะ
ครับมันเป็นพันธุ์ที่มาจากเมืองหนาวครับลักษณะของพันธุ์ก็จะเป็นแบบนี้
น่ารัก อ๋อ พันธุ์มาจากเมืองหนาว เมืองหนาวลักษณะก็จะเป็นแบบนี้
ครับ ส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็นวัวขุนครับนี่จะเป็นวัวตัวเมียขุน กับตัวเมียที่เป็นหมันแล้วที่ มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์แล้วก็เอาเข้ามาขุน ครับก็ขุนเป็นเนื้อขายเขียง
อ๋อ พวกนี้ใช่ไหม
ครับ
ที่เป็นหมันแล้ว
ที่เป็นหมันหรือที่เขาขายตามตลาดแล้วก็ขุนครับ
ทีนี้เราก็ผุน เราก็ขุน
ก็ขุนให้เป็นเนื้อให้เขาอ้วนเขาอ้วนเขาก็ได้เนื้อเยอะได้เนื้อเยอะเปอร์เซ็นต์ซากดีก็เอาไปทำเนื้อก็ออกออกเอ่อออก
อ่า สู่เขียง
ครับก็เขียงเขียงเขาก็ชอบก็จะเป็นกลุ่มนี้ครับกลุ่มวัวไทยก็มีครับบางเขียงเขาก็ชอบวัวไทยก็แทนที่เราจะเอาวัวไทยผอมๆมาเชือดเลยแล้วก็เอามาขุนให้เขาอ้วนก่อน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยขายออกไปครับ
ค่ะ อือหือ จะแยกส่วนที่วัวขุน
ก็จะมีแม่พันธุ์วัวไทยอยู่บ้างครับบางตัวที่เขา
ส่ง เขียงก็ต่างหาก
บาง
นี่เพิ่งคลอดนี่
ตัวนี้คลอดได้ประมาณเดือนไม่ถึงเดือนครับ ตัวนี้คือวัวที่ซื้อตามตลาดแล้วเขาก็ท้องมาด้วยแล้วก็เลี้ยง
อืม เขาก็ท้องมาติด
ครับติด
ลูกติดท้องมา
ลูกติดท้องมาแล้วก็
ก็มาคลอดที่นี่
เลี้ยงเขาไว้
ก็มาคลอดที่นี้ อืม
ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวอุ้มท้องครับ
แม่สาวอุ้มท้องเนี่ย ตัวที่เหมือนแกะๆเนี่ยนะ อืม นี่ก็นี่ อุ้มท้อง อุ้มท้องอยู่ ค่ะ นี่ก็สำหรับขุนไปแบบไหนคะเนี่ย ตัวมีตัว
พวกนี้ผลิตลูกครับผม
อ๋อพวกนี้ผลิตลูก
เป็นแม่พันธุ์ครับผลิตลูก
พวกนี้ผลิตลูก
ลูกขายลูกกับ
ตอนเย็นๆเวลาเริ่มประมาณนี้ก็จะเริ่ม
ให้ฟางครับผม
เอา เอาเอาเอาฟางมาวางไว้ที่คอกให้เขาให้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 เขากินตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
ก็จะกินตั้งแต่เย็นไปนั่นแหละครับปกติเขาก็จะกินคาบหนึ่ง
เออ อ่า
คาบเดียวครับช่วงเย็นสี่ห้าโมงเย็น
คาบหนึ่งคาบเดียวค่ะ อ่า ค่ะ ทุกอย่างนะคะ ถ้า ต้องการวัวนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็น คุณหมอพูดสิคะว่าว่าจะเป็นวัวอะไรมั่ง เราจะจบคลิป
ก็วัวขุนหรือว่าใครต้องการที่จะเอาไปเลี้ยงเพื่อ
ค่ะ
เอ่อผลิตสายพันธุ์ลูกครับเลี้ยงโคต้นน้ำ
ค่ะ
อ่าที่เอาไปเลี้ยงขายลูกอีกรอบนึงหรือว่า
ค่ะ
วัวขุนที่จะเอาไปขุนต่อหรือวัวที่ขุนอ้วนแล้วนะครับก็ติดต่ออ่าเข้ามาที่ฟาร์มได้ครับผม
ค่ะ เข้ามาที่ฟาร์ม
ครับ หรือว่าใครที่สนใจมือใหม่อยากเลี้ยงโคก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาศึกษาดูงานได้แต่ว่าก็ให้ติดต่อไว้ล่วงหน้าครับ
บอก ค่ะ ค่ะ ติดต่อไว้ล่วงหน้า
ครับ
คุณหมอมีเบอร์โทรฝากไหมคะ
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งสองหกหกสี่ห้าสามสองครับผม
ค่ะ ที่ฟาร์ม
หรือว่า อ่าบัวงามฟาร์มครับหรือว่าเข้าไปใน Facebook เพจอ่าบัวงามฟาร์มโคขุนมาตรฐานครบวงจรครับ
ค่ะ
ครับเข้าไปดูที่ทักที่เพจก็ได้ครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วงต่อไปหรือว่าโอกาส อ่า ต่อไปฉันจะมาอัปเดต อ่า ติดตาม ฟาร์มงัว บัวงามโคขุน
ครับบัวงามฟาร์มโคขุน
อีกต่อไปบัวงามฟาร์มโคขุนค่ะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ